สวัสดีนะครับพบศิษยาภิบาลใน พุธที่ 13 ตุลาคมนะครับก็ขอบพระคุณ ความรัก การปกป้องของพระเจ้าที่มีอยู่เหนือพวกเราทุกคนนะครับวันนี้ที่เราจะมีเวลากับพระเจ้า เมื่อให้เวลากับพระองค์ก่อนและพระองค์จะอวยพรสิ่งทั้งหมดที่เราทำในตลอดทั้งวันนะครับวันนี้พระธรรมที่มาถึงพวกเรานั้นอยู่ใน1พงศ์กษัตริย์บทที่ 19นะครับต่อเนื่องจากเมื่อวานซึ่ง นะครับชายผู้เผยพระวจนะ คนหนึ่งนะครับที่ยิ่งใหญ่ของอิสราเอลจะพูดได้นั่นก็คือเอลียา นะครับนั้นเป็นเรื่อง ของชีวิตของเอลียาที่รู้สึกท้อถอย นะครับอยากจะเลิกหยุดรับใช้พระเจ้าแล้วก็หนีนะครับ วันนี้ผมเองตั้งหัวข้อ นะครับวันนี้ว่าเมื่อ นะครับผู้เผยเอลียา burn out ผมใช้คำว่า burn out นะผม คำว่า burn out ก็คงหมายถึงฟิวขาดนะครับคือทำงานหนักจนเกินไปจนกระทั่งทำไมครับฟิวขาดหรือ burn out นะครับ ผมเองแบ่งออกเป็น2หัวข้อใหญ่ๆหัวข้อที่1คืออาการเนี้ยของคนที่ burn out นะครับเราเคยไหมครับ ที่เราทำงานหนักจนเกินไปจนกระทั่งทำไมครับถึงขนาดที่ฟิวขาด เราสังเกตเห็น ในชีวิต นะของชาย ผู้เผยพระวจนะนะครับที่ ชื่อเอลียานะครับ ก็ 1.1 เขาละทิ้งพันธกิจนะครับก็อยู่ในข้อนะที่3นะครับแล้วท่านก็กลัวลุกขึ้นหนีเอาชีวิตรอด และมาถึงเบเออร์เชบาเขตประเทศยูดาห์และละคนใช้ของท่านไว้ที่นั่นเราเห็นว่าเขาละทิ้งพันธกิจที่พระเจ้าเรียกเขาให้ทำงานในอิสราเอลที่อยู่ภาคเหนือหนีนะครับเอาชีวิตรอดลงมาที่ภาคใต้ ยูดาห์ 1.2 ครับเขาตำหนิ นะบ่น แล้วก็ตำหนิตนเองนะครับอยู่ในข้อที่4แต่ตัวท่านเองก็เดินเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร ไประยะทางวันหนึ่งมานั่งอยู่ใต้ต้นซากและท่านก็ทูลขอให้ตัวของท่านตายเสียทีว่าพอแล้ว พระองค์เจ้าข้าข้าแต่พระเจ้าบัดนี้ขอเอาชีวิตของข้าพระองค์ไปเสียนะครับก็บ่น ว่าตัวเขาไม่ได้เป็นคนที่ดีอะไรเราสังเกตดูชีวิตของคนที่ burn out นะครับเขาเองไม่เพียงแต่ละทิ้งพันธกิจหนีเขาเองเข้าไปในถิ่นทุรกันดารและนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่ตายซากอยู่ต้นหนึ่ง เป็นสภาพได้บอกเห็นถึงความแห้งแล้งใช่ไหมครับ ความกันดารนะครับแล้วก็ชีวิตในช่วงที่ตกต่ำของเอลียานะ 1.3 ครับเขาอยากจะตาย เป็นไปได้ยังไง นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้นะนำไปใช้ นะ หนึ่งก็คือเอลียานะครับเป็นมนุษย์ธรรมดา สามัญเหมือนอย่างเรา เหมือนอย่างที่พระคัมภีร์พูดในยากอบบทที่เท่าไหร่ครับบทที่5ใช่ไหมครับเอลียาก็เป็นมนุษย์สามัญแต่ท่านได้อธิษฐานเผื่อ นะครับไม่ให้ฝนตก มนุษย์สามัญธรรมดาเหมือนอย่างเราเพราะบางครั้งเราคิดมองเอลียาเป็นเหมือนอย่างผู้เผยพระวจนะเหมือนอย่างซูเปอร์แมนหรือเป็นผู้ที่ทำไมครับเพราะว่าเราเห็นว่าพระเจ้าใช้เขาอะไรบ้าง ใช้เขานะครับในการที่เขาเองชุบเด็กนะของหญิงลูกของหญิงม่ายให้เป็นขึ้นมาใช้เขานะครับเรียกไฟเนี่ยลงมาจากอะไรครับสวรรค์ใช้เขาที่คนหนึ่งต่อสู้กับ450คนกับผู้เผยพระวจนะเท็จ และไม่เพียงแค่นั้นใช้เขาอธิษฐานเพื่อฝนที่ไม่ได้ตกมา3 ปีครึ่ง ให้กลับตกมาอีกครั้งหนึ่งและ พระวิญญาณของพระเจ้าวิ่ง อยู่เหนือชีวิตของเอลียาและเขาก็วิ่งนะครับเร็วกว่าม้าของกษัตริย์ เราลองคิดนึกภาพและเราคงเข้าใจว่าเอลียานั้นคงเป็นผู้พิเศษ เป็นบุคคลพิเศษเป็นผู้รับใช้พิเศษซึ่งเฉพาะพวกเรา เป็นคนที่เทียบไม่ได้ไม่จริง ผมกล้าพูดอย่างนั้นนะครับเพราะพระคัมภีร์พูดแล้วว่าเขาเองก็กลัว นะครับเขาเองก็หนีเขาเองก็ท้อถอยเขาเองก็ทำไมครับมีความอ่อนแออ่อนแอยังไงครับอ่อนแอที่เราได้เห็นในที่นี้นั่นก็คือ ทำไมครับ ผู้หญิงนะครับ เขาฆ่าผู้เผยพระวจนะมา450คนชนะเรียกไฟตกมาจากฟ้าได้แต่ว่าแพ้ผู้หญิง นะครับเพียงทำไมครับตัวเล็กๆน้อยๆเพียงคนหนึ่งที่ขู่เขา ว่าจะเอาชีวิตของเขา อย่างเยซาเบล พี่น้องไม่ เชื่อไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับผู้ชายอกสามศอก สู้ นะศึกมานะเจ็ดน่านฟ้า นะครับแต่ต้องแพ้คำขู่คำพูดของผู้หญิงที่ชื่อเยซาเบล พี่น้อง เรามีจุดอ่อนอะไรครับที่เป็นเหมือนเยซาเบลในชีวิตของเราที่เราเองกลัว นะ ที่คอยข่มขู่ชีวิตของพวกเราไว้ และทำให้พวกเราบางครั้งนะครับต้องหนี แล้วก็ต้องทิ้งทำไมครับ พระเจ้าไป นะครับอันนั้นเป็นคำถามที่ถามให้กับพวกเรา นะครับประการที่สองนำไปใช้นะครับชีวิตของพวกเรา ในการรับใช้เราอาจจะในบางช่วง เราเองอาจจะต้องพบกับ ความล้มเหลว หรือความผิดหวัง หรือการที่ละทิ้งและทำไมครับหนีนะครับเหมือนอย่างแม้กระทั่ง ผู้เผยวจนะที่ยิ่งใหญ่อย่างเอลียายังเคย ผ่านชีวิตประสบการณ์เช่นนี้มา พี่น้องเราทุกคน นะครับมีโอกาส นะครับที่เราเองล้มเหลวเมื่อเราเห็นใครคนใดคนหนึ่งในท่ามกลางพี่น้องของเราหรือผู้รับใช้ผู้นำ ที่ล้มเหลว ที่หนีละทิ้งพันธกิจ อย่าให้เรารู้สึกประหลาดใจและลำบากใจ นะแต่ให้เราทำไมครับเข้าใจเขา ทำไมครับอธิษฐานเพื่อเขาและช่วยเขาให้กลับ ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะรับใช้พระเจ้า ข้อประการที่2ครับพระเจ้าทรงรื้อฟื้น เอลียาหรือจะใช้คำว่าวิธีการรักษา โรคเบิร์นเอาท์หรือฟิวขาด นะครับจากพระคัมภีร์ในที่นี้ผมให้ข้อคิด4ประการ พวกเราอาจจะมองและมีความคิดเห็นที่ต่าง 2.1 คือพักผ่อน อยู่ในข้อที่5ถึงข้อที่6ท่านเองนั่งอยู่ใต้ต้นซากนะครับแล้วทำไมครับนอนหลับ เราไม่รู้ว่านอนไปกี่วันแต่รู้ว่า ทูตสวรรค์นั้นทำไมครับมาปลุกท่านถึง3ครั้งด้วยกัน นะครับเมื่อขณะที่เขานอนพักผ่อนนั้นเขาก็มีโอกาสได้กินอาหารทิพย์ อาหารทิพย์นะครับอาหารที่ทูตสวรรค์นำมาไม่ใช่เป็นอาหารฝ่ายโลกธรรมดานะครับ เพราะว่าอาหารทิพย์จากสวรรค์ที่ทูตสวรรค์ให้กับเอลียานะครับทำให้เขาสามารถเดินไม่หยุดเลย ทำให้เขามีกำลังพิเศษที่เหนือธรรมชาติที่เดินติดต่อกัน40วัน40คืนเพื่อไปภูเขาโฮเล็บ ของพระเจ้า นะครับ เวลาช่วงที่เราเหนื่อยทำงานหนักมากเกินไปเราจะต้องพัก ว่าถ้าเราไม่พักเราอาจจะต้องตกอยู่ในสภาพของเหมือนอย่างเอลียา นะเมื่อเราพัก เราใช้เวลาใช่ไหมนอนกินดื่มเพื่อรื้อฟื้นกำลังกายกายจิตใจนะครับของพวกเรา ประการที่ 2.2 เขาพักพิงในพระเจ้าพอพานที่2ข้อที่8ถึงข้อที่9นะเขาเข้าไปในถ้ำ นะครับแล้วก็ทำไมครับ ไปที่ภูเขาโฮเล็บภูเขาโฮเล็บนั้นคือภูเขาของพระเจ้าในที่นี้เห็นไหมครับ ในข้อที่8นะและถึงตอนนั้นเขาก็เข้าไปพักอยู่ นะเข้าไปพักอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง นะครับ เข้าไปใช้เวลาอยู่กับพระเจ้าในช่วงที่เขาเองอยู่บนภูเขา และในช่วงเวลาที่เราทำงานเหน็ดเหนื่อยกำลังจะท้อถอยหรือกำลังจะหยุดหรือเลิก นะครับให้เราเองเข้าหา พึ่งพิงอยู่กับพระเจ้าใช้เวลากับพระเจ้าเป็นพิเศษแยกตัวเองออกนะครับอยู่กับพระเจ้าเพื่อรับการรื้อฟื้นนะกำลังจิตใจ ร่างกายอารมณ์และวิญญาณจิตของพวกเรา 2.3 ครับ พระวจนะของพระเจ้าครับในข้อที่ 9 กับข้อที่ 11 พระวจนะของพระเจ้ามาถึงท่าน และพระองค์ก็ถามมี2ครั้งด้วยกันอยู่ในข้อที่ 9 กับข้อที่ 11 เอลียาเอ๋ยเจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่สังเกต คำว่าเจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่ในนี้นี่หนึ่งประการที่หนึ่งพระเจ้านั้นไม่ตำหนิเอลียา ว่าแกเนี่ยทำไม ขี้กลัวทำไมปอดนักแม้กระทั่งผู้หญิงคนหนึ่งขู่ทำไมเจ้าละทิ้งหน้าที่ที่ควรจะทำ นะฮะ เราสังเกตดู คำตรัสของพระเจ้าเต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความเข้าใจเอลียาเอ๋ยเจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่กำลังบอกเอลียาว่า เขาอยู่ผิดที่ เขาควรที่จะอยู่ที่อิสราเอลภาคเหนือแต่เขากลับหนีลงมาภาคใต้และหนีเข้าไปในถิ่นทุรกันดารและหนีเข้าไปอยู่ที่ภูเขาโฮเล็บ นะภูเขาของพระเจ้านะครับ เขาไม่ได้อยู่ที่พระเจ้าต้องการให้เขาทำ และต้องการให้เขาเป็น พี่น้องเราทำอะไรอยู่ครับณขณะนี้พระเจ้าจึงเลือกพวกเราทุกคนนะพระองค์เลือกเราเพราะพระองค์มีแผนการ และมีพระประสงค์ที่กำหนดเราก่อนเราเกิดด้วย ก่อนวางรากฐานสร้างโลกนี้ด้วยว่าพระเจ้าเลือกเราเพื่อเราเองจะได้สำเร็จตามแผนการที่พระเจ้าต้องการที่จะให้พวกเราทำ ในชีวิตในโลกนี้ เรา ทำ สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำหรือดำเนินชีวิต นะครับดังที่พระเจ้าต้องการให้เราดำเนินหรือเปล่า พระเจ้าตรัสถามเอลียาและตรัสถามพวกเราวันนี้ นะครับเอลียาเอ๋ยใส่ชื่อเรา เจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่ 2.4 ครับสุดท้าย 2.4 พันธกิจใหม่ผมใช้คำว่าพันธกิจใหม่อยู่ในข้อที่15ถึงข้อที่21พระเจ้าหลังจากที่ถามคำถามสองคำถามและสองครั้งว่าอยู่ที่ไหนเขากลับตอบบ่น เขากลับตอบพอใจเนี่ยข้าพเจ้าล้นลนอุตสาห์ทุ่มเทประชาชนคนอื่นทอดทิ้งพระเจ้าพังแท่นบูชาประหารผู้เผยข้าพเจ้าเหลือคนเดียวผู้เดียวโอ้เอาชีวิตไปเถอะ แต่พระเจ้าไม่ได้ต้องการคำตอบนั้นหรือคำแก้ตัวนั้น นะครับ แต่พระเจ้า ทำไมครับ เข้าใจในความอ่อนแอของเอลียาและยอมรับในความอ่อนแอของเขา แล้วพระวจนะของพระเจ้าก็มาถึงเขาอีกครั้งหนึ่งใน ข้อที่15ถึงข้อที่21จงกลับไปตามทางของเจ้า สังเกตดูว่าคำว่าจงกลับไปตามทางแห่งการรับใช้ กลับไปทางที่เจ้าเคยมาหรือหนีจากมา คืออิสราเอล นะครับ แล้วพระเจ้ามอบพันธกิจ ให้ไปเจิม3คนด้วยกัน นะ ประการเจิมคนที่1ก็คือเจิม นะครับ2กษัตริย์ และ1ผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่ กษัตริย์องค์แรก ที่ เขาบอกให้เจิมนั้นก็คือ กษัตริย์ ของ ประเทศซีเรียดามัสกัสชื่อว่าฮาซาเอลอยู่ในข้อที่15และประการโคบกษัตริย์องค์ที่2คือเยฮูซึ่งเป็น กษัตริย์ ของอิสราเอลที่จะเข้ามาโค่นล้มและทำลาย ทำไมครับ วงวานของอาหับเพื่อสำเร็จตามพระวจนะของพระเจ้าและ คน ที่3ที่พระเจ้าบอกให้เขาทำนั่นก็คือเจิม ชายคนที่ชื่อเอลีชาซึ่งเป็น ผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่งเท่าที่พระคัมภีร์เดิมได้ทำไมครับได้บันทึกไว้ นั่นคือพันธกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้กับชายคนที่ชื่อเอลียาได้กระทำต่อ พี่น้องขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระองค์ ขอพระคำของพระองค์ อยู่กับเราก็พระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต